ผมปิดท้ายกันที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับฝากเตือนมานะครับโดยเฉพาะอุตุนิยมวิทยาภาคใต้นะครับ ทีมงานขึ้นภาพมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้ามรสุมภาคใต้นะครับ ฝนทางฝั่ง อ่าวไทย นะครับฝนหนักทางอ่าวไทยนะที่ทางอุตุนิยมวิทยาภาคใต้เขาแจ้งเตือนมานะครับคุณผู้ชมครับ ในระหว่างวันนี้ครับ23ถึง26 พฤศจิกายนนะครับบริเวณความกด อากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรง นะครับมีกำลังแรง ก็จะทำให้ เกิดฝนตกหนักนะพื้นที่สีแดงนี่คือตกหนักนะ สีเหลืองนี่ตกหนักคือประจวบคีรีขันธ์อยู่ข้างตอนบนตามแผนที่นะประจวบอยู่ข้างบนตกหนักถ้าสีแดงเนี่ยอธิบายตามกรมอุตุก็คือตกหนักมากนะครับมีชุมพรมีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง นะครับเพราะงั้นก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนไว้ด้วยความเคารพระมัดระวังนะครับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็เสี่ยงน้ำล้นตลิ่งนะครับท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่ลุ่มน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นตาปีสุไหงโกลกปัตตานี นะครับหรือว่าคูคลองทั้งหลายในเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสภาพฝนฟ้าอากาศปิดท้ายในช่วงนี้นะครับ